บันทึกไทยเบฟหน้านี้โครงการผ้าขาวม้าท้องถิ่นหัตถศิลป์ไทย
พอนึกถึงผ้าขาวม้าแล้วก็จะเชยอย่างนี้คงไม่ใช่อะค่ะ ทุกวันนี้ถ้าเป็นผ้าขาวม้าจะต้องอินเทรนด์ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งเสียงสะท้อนจากชุมชนผู้ผลิตผ้าขาวม้าทอมือจากจังหวัดสระแก้วที่เข้าร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการชุมชนผู้ผลิตเพื่อพัฒนาชุมชนที่ผลิตผ้าขาวม้าให้มีความสามารถในการเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าขาวม้าที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนำความรู้จากการเข้าร่วมงานสัมมนามาต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าขาวม้าให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
สำหรับอัตลักษณ์เด่นๆเลยก็น่าจะเป็นลวดลายนะครับ ลวดลายของเราก็คือจะเป็นลวดลายน้ำไหล แล้วก็เป็นจกไทยลื้อที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ บรรพบุรุษ โดยเราจะนำลวดลายทั้งหมดมาลงในผ้า เพื่อแสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ความโดดเด่นของชนเผ่าไทยลื้อของเรานะครับ
ทางกลุ่มผ้าทอมือบ้านเชี่ยวหลานก็เป็นกลุ่มน้องใหม่ เป็นกลุ่มที่ขยายผลมาจากศูนย์ศิลปาชีพมาเป็นทำเป็นสินค้าชุมชน สมัยแรก ๆ ที่เริ่มทอเราก็ทำแบบทั่วไปสีสันทั่วไปคล้ายๆผ้าขาวม้าทางภาคอีสานท่าเนี่ยแต่ว่าเราจะเน้นสีที่อาจจะซอฟต์ลงหน่อย คือใช้เทคนิคการจับจับคู่สีของลูกปัดศรีวิชัยมาเล่นบนผ้าขาวม้าให้เกิดลายแล้วก็เกิดสีที่แตกต่างไป
เช่นเดียวกับวิโรจน์ชัยสลีกลุ่มผ้าย้อมสีจากธรรมชาติบ้านฟางกอมจังหวัดน่านและคุณชื่นจิตช่วยสมกลุ่มผ้าทอมือบ้านเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่บอกเล่าถึงอัตลักษณ์และความโดดเด่นของผ้าขาวม้าท้องถิ่นอย่างภาคภูมิใจและพร้อมผลักดันให้ผ้าขาวม้าไทยก้าวไกลสู่ตลาดโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน